หมอลูกมา
ใช่
อายุเท่าไหร่นะ
ยี่สิบห้าปีอาจจะมากกว่านั้น
โดยประมาณนะคะคุณหมออาจจะมากกว่านั้น
เพราะหลานเขาโตโตแล้ว
ฮะ
หลานเขาโต
เพราะเขามาพร้อมหลาน
หลาน
เขามาว่าจะ
หลานล่ะ
หลานตอนนี้ก็เรียนจบปตรีก็ทำงานได้สองปีแล้ว
สองปีสามปีแล้ว
เหรอ หลานหลานหลานจบปตรี
อาจารย์
ใช่แล้วก็ทำงานได้สองปีแล้วก็ตอนนี้ยี่สิบหกแล้วมั้ง
เมิน เมินลูก
เขามาพร้อมกัน
เหรอ
เขา
โอ้โหมีรูปถ่ายนะเนี่ย เป็นแมวที่ที่อายุยืนมากเลยนะเนี่ย
อายุยืนมากเลยอายุยืนมากแล้วลูกน้อยอยู่กัน
ยี่สิบห้าปี
อาจจะมากกว่านั้นนะคะคุณหมอ
อ่ะ จะอาจจะมากกว่าใช่
อาจจะมากกว่านั้นเลยเหรอ
ใช่
ใช่
มีรูปถ่ายตอนเด็กๆไหมอะ
เออไม่มีอ่ะอันนี้อันนี้เจ้าของไอ้
เหรอ ไหนขอดูหน้าหน่อย
อันดูหน้าหน้าเขาสวยหน้าเขาสวย
ยี่สิบห้าปีโอ
ใช่ไหม้
ย
หน้าเขาสวย
ยืนยันว่ายี่สิบห้าปีจริง
ใช่ใช่ใช่
โอ้โห
ตามน้องเอิร์ธเลย
เออตาม
เหรอ
ตามพี่เขา
มีรูปถ่ายแบบน้องเอิร์ธอุ้มแมวตอนเด็กๆไหมล่ะ
พี่เขา ไม่ไม่มี
มีไหมป้า
ไม่มีอ่ะ
เหรอ
ไม่ได้เขาไม่ได้ถ่ายอันนี้ก็
ไม่มีอ่ะ
อ๋อ
เพิ่งป้าป้ามาอยู่แล้วป้าก็ถึง